เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Roblox นะครับ เกมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนโดยเฉพาะผม เอาละครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็จะรู้นะครับว่าทุกวันนี้นั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะมีแบบ The Strongest Battleground นะครับ Battleground แล้วก็ Sorcerer Battleground หรือแม้กระทั่ง Z Battleground หรือกระทั่ง C Battleground ทำไมทุกวันนี้มีแต่ Battleground นะครับคำตอบก็คือเพราะมันสนุกยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์ลองสร้าง map Battleground นะครับ และนี่คือ map Battleground ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ มันชื่อว่า Magic Battleground นะครับ map สุดมันที่กำลังจะเปิดขึ้นในเดือนหน้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าเดือนหน้านี่วันไหนนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมได้เข้าไปทดลองสร้าง map ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณผู้ชมได้เข้าไปดูนะครับว่า map เนี่ยมาทดลองสร้างเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ และนี่คือ map นะครับที่ผมได้ทดลองสร้างขึ้นมานะครับ มันมีชื่อว่า Magic Battleground นะครับ ในเมื่อมีแนวอนิเมะทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ขาด map Black Clover ดีๆครับ ก็ต้อง map กูเองนะครับคุณผู้ชมที่กูได้ลงทุนสร้างมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท อันนี้ก็เวอร์ไป นะครับและนี่ก็จะเป็นในตัว map นะครับที่มีหัวกะโหลกที่ผมนั้นภูมิใจนะครับคุณแอลมานี่ดิ
โอ้
หมายเอาหมายเอานี่นะครับเป็นโครงกระดูกที่ผมภูมิใจมากๆเลยนะครับ ความมีมิติของมันนี่สุดยอดมากเลยใช่ไหมเอาแล้วทำไมมึงต้องเป็นไอรอนเหมือนกูวะ
ไม่มีของกูไม่มี Robux
มึงมี Robux เหรอแอล
อืม
มึงก็ไปเติมร้านชานมหวานเย็นช็อปดิวะไอ้เหี้ยร้าน Robux rate ราคาโคตรถูก ไปเติมเลย
กูไม่มีตังค์
เอาละครับและนี่คือเป็น map ที่ผมนะครับลงทุนสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งมี skill ด้วยกันแบบถึงสี่ skill นะครับ รวมแปลงร่างอีกแต่ว่ากูยังไม่ spoil นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะ spoil ท้ายคลิปเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ผมจะเปิดเผยให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ นี่คือชื่อ skill นะครับ คุณผู้ชมก็ไปดูนะครับว่ามันคืออะไรมึงก็จินตนาการกันดูแต่วันนี้ จะเปิดเผยหนึ่ง skill แล้วกันนะครับคุณแอลมังนี่ดิ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill หนึ่งใส่คุณแอลนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ Great Fat Slam ฮึบ ฮึบนี่ปังนี่นะครับโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวแอล
เดี๋ยวจ้า
นี่นะครับเฟี้ยวจัดนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งมันเป็น skill ที่มีอยู่ในอนิเมะ Black Clover นะครับ สักตอนหนึ่งปุ๊บ มาดูอีกทีดิ ปุ๊บ ผู้ชม ปังนี่นะครับ เมื่อพุ่งไปแล้วเนี่ยศัตรูจะโดนล็อกนะครับ แล้วก็โดนฟาดใครที่อยู่รอบๆนะครับ ก็จะโดน damage ไปด้วยนะครับ เป็น skill skill ที่สุดยอดแล้วก็เท่มากนะครับ <coughs> แต่คุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ มันยังไม่หมดนะครับคุณแอลมาเนี่ย
นี่เหรอ
ผมกับคุณแอลนะครับ จะทำการใช้ skill ที่หนึ่งนะครับ Great Fat Slam พร้อมกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูกันนะครับว่า skill ที่หนึ่งนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ นับสาม สอง หนึ่ง Great Fat Slam ปุ๊บ นี่นะครับโอ้โห โคตรเฟี้ยวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมทำให้ damage นะครับ มันโต้กันนะครับมันไม่ใช่ damage โต้กันดิคือ skill มันโต้กันได้นะครับคุณผู้ชมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับนับสาม สอง หนึ่งเอาใหม่สาม สอง หนึ่งไป ปึ๊บนี่ปักโอ้โหตัวเลยไปเพราะปิงนะครับคุณผู้ชมนี่เรียบร้อยนะฮะเท่มากเลยนะครับคนที่อยู่รอบๆนะครับในวงเมื่อกี้เนี่ยก็จะโดน damage ทำให้กระเด็นออกไปนะครับส่วนคนที่ปะทะกันก็จะไม่เป็นอะไรนะฮะมานับสาม สอง หนึ่งไป อืมนี่โคตรเฟี้ยวนะครับคุณผู้ชม ส่วนอีกสาม skill นะครับก็เดี๋ยวจะ spoil อีก skill หนึ่งก็แล้วกันนะครับเริ่มมาที่ skill สี่ slash wave นะครับ ฮึบ ฮึบตุ้งนี่นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นคลื่นเหมือนคลื่นดาบนะครับ ในเรื่องของ Black Clover ซึ่งในเรื่องมันเป็นสีดำใช่ไหมผมยังไม่ได้ปรับนะครับตอนนี้เป็นมันยังเป็นแค่ สีขาวอยู่นะครับเป็นเป็นสีแบบ standard ที่เราทำไว้ก่อนเอาละครับและนี่ก็คือ Link Discord นะครับในเกมของผมนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแจก tester ฟรีนะครับไปเลยกันที่สิบคนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะแจก tester ฟรีนะฮะ นี่สิบคนกันเลยนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมเข้ามาที่ Discord Nerd Studio นะครับเป็นรูปกบใส่แว่นนะครับก็คือกูเองเนิร์ดนะฮะเข้ามาดูกันได้นะครับแล้วก็จะมีห้อง Sneak Peek นะครับที่ผมจะมา spoil ก็คือนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเราดูกันหมดแล้วมันจะมีกิมัว ของแอสตาด้วยนะฮะนี่รูปร่างบอกเลยว่าเหมือนในอนิเมะด้วยนะครับแล้วก็ออร่านี่อย่างเท่กูจะบอกให้นะครับถ้าใส่ออร่าแล้วเนี่ย แล้วก็จะมีอันนี้คือรูปร่างดาบนะครับ ดาบผ่ามารให้เห็นแบบชัดๆนะครับเป็นประมาณนี้แล้วก็กิมัวยูโน่นะนี่โคตรเฟี้ยวกูบอกเลยอันนี้โคตรเท่อะแล้วก็มี ยูโน่แปลงร่างนะครับเป็นร่างภูต แล้วก็มีนี่นะครับคุณผู้ชมครับใน Discord ฮึบ นี่นะครับ Anti Magic นะครับ Demon ของแอสตานะฮะนี่ไงโคตรเฟี้ยวนะครับเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแต่คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเกมเกมไหนมันก็มีครับพี่ไอ้ร่างเนี้ยมันกระจอก standard ไปแล้วอย่าเพิ่งตกใจแล้วก็อย่าเพิ่งผิดหวังไปนะครับเกมเรานั้นมีสองแปลงร่างครับนี่ครับแอสตาร่าง Demon full form นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแม่งดูก่อนดิกูทำมาอย่างตั้งใจมากนะเท่มากเน่ดูฟุบโอ้โห บอกเลยว่าอย่างเท่นะครับไม่เหมือนเกมไหนแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็เกมก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับก็อย่าลืมที่จะเข้ามาที่ Discord เพื่อลุ้นรับการเป็น tester นะครับแต่ถ้าใคร boost Discord นะครับ boost Discord ที่กูเนี่ยมึงเอา tester ไปได้เลยมึงติดต่อกูมาได้เลยรับ tester ไปได้เลยนะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อสู้กับคุณแอลให้ดูแบบพื้นฐานกันแล้วนะแอลมามา
อืม
อืมมาแอลมา come on man นี่ปักปักปักนี่เสียงเอฟเฟกต์โคตรกระจอกหมานะครับแต่เพราะว่าเรายังไม่เปลี่ยนฮึบมาดิ ไอ้โง่นี่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือเสร็จกูเรียบร้อยแล้วอืมประมาณนี้นะครับ combat พื้นฐานเนี่ยผมจะอิงมาจากเกม Sorcerer กับ The Strongest เลยนะครับแต่ว่า The Strongest เนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันทำค่อนข้างยากเอาอักปัก อัก ต้องมึงอยู่ดิมึงอยู่เดียวอยู่ดิอยู่ดิ กระจอก
พ่อมึง
กูไปละ เจ๊ดีกาก เฮ้ย